วันนี้นะที่เมื่อวานเมื่อวานที่มีการแถลงนโยบายนะครับของ นายกรัฐมนตรีนะครับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับก็ได้แถลงนโยบายนะและบางช่วงบางตอนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ขึ้นมาแจกแจงเรื่องเกี่ยวกับ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ชัดเจนแล้วว่าเงินแจกเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีนะครับให้กับกลุ่มเปราะบางได้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อยผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับใช้ที่ไหนก็ได้เพราะแจกเป็นเงินสดเพราะนั้นใช้ที่ไหนใช้ร้านค้านะครับหรือใช้จ่ายที่ใดนะจะเอาไปใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะครับทุกท่านเลยส่วนนะครับกลุ่มคนที่ลงแอปทางรัฐแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับก็อาจจะได้เป็นเฟสนะเฟสแรกก็คือ ห้าพัน บาทส่วนเฟสที่สองเนี่ยก็ต้องรอพิจารณานะว่าจะเจียดเงินนะครับที่เหลือจากการใช้งบอื่นๆเนี่ยนะครับมาแบ่งจ่ายได้หรือเปล่าแต่คงไม่ได้ในเร็วๆวันนะครับนะแต่มั่นใจว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ชัวร์และประมาณ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด เป็นความชัดเจนนะครับที่ได้แถลงนโยบายนะในครม.นะครับเพราะนั้นใครนะเป็นกลุ่มเปราะบางเฮได้เลยนะครับเฮได้เลยนะแจกเป็นเงินสดแล้วและเดี๋ยว อรอการเสนอตัวเนี้ยนะครับยื่นเสนอไปแล้วมันพิจารณาว่าแจกผ่านอะไรอย่างเช่นนะครับแจกผ่านพร้อมเพย์ไหมนะครับแจกผ่านตัวบัญชีนะครับแอปอื่นๆไหมอย่างเช่นเข้าบัญชีเข้าแอปเป๋าตังก็รอพิจารณาก่อนนะครับแต่แน่นอนแล้วว่าแจกชัวร์เพราะด้วยเเวลาบีบรัดนะเพราะว่าถ้าไม่แจกในเดือนกันยายนนี้งบประมาณปีหกเจ็ดนะครับงบประมาณที่ขอเพิ่มเติมมาจะเป็นอันนะมาลายหายไปนะครับก็คือถ้าใช้ไม่ทันก็จะกลับเข้าคืนคลังนะมันก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้หรือทบไปยังปีหกแปดนโยบายปีหกแปดได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเองนะครับจึงต้องรีบใช้นะรีบแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนนั่นเองเพราะกลุ่มเปราะบางมีข้อมูลชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างชัวร์ว่าเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับผู้ที่หารายได้ไม่ได้นะครับหรือหารายได้ได้น้อยนะครับและเป็นกลุ่มที่น่าจะ เอ่อเรียกว่าต้องการใช้เงินนี้มากที่สุดนะครับเขาจึงต้องแจกกลุ่มเปราะบางก่อนนะก็หลายท่านเป็นกลุ่มเปราะบางก็เฮกันด้วยนะครับกลุ่มเปราะบางมีเท่าไหร่กลุ่มเปราะบาง หนึ่ง สิบสี่จุดห้า ล้านคนโดยประมาณนะครับ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะซึ่ง หลักๆจะอยู่ในผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายสารปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับ หลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ พวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมสวมรอยนะครับ เป็นร้านค้าดังนะครับ หรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะ เพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมา มันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าหลงเชื่อนะครับ ให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับ มีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ เอ็น จี Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับ รวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ เรื่องราวต่างๆ เราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับ แล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะ สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับ ตรงนี้นะ กด playlist นะครับ แล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับ ท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับ กดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ